สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่อง ที่เราเรียนไปในคราวที่แล้วนะคะสำหรับคราวที่แล้วเรื่องที่เราเรียนไปก็คือเรื่องของการหาผลลบนะคะเด็กๆเรื่องของการหาผลลบนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในหน้าที่ 22 นะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือพัฒนาคณิตศาสตร์เล่มที่ 4 หน้าที่ 22 ค่ะหน้าที่ 22 นะคะมี2นำ2ค่ะเด็กๆในหน้าที่ 22 นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการลบเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะตัวอย่างของครูทรายนะคะวันนี้ก็จะเป็นดอกตาลตะวันค่ะดอกตาลตะวันของครูทรายมี1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกครูทรายมีดอกทานตะวันให้เด็กๆ5ดอกนะคะเด็กๆแล้วโจทย์ของครูทรายวันนี้ก็คือ5ลบ2เด็กๆสังเกตตรงโจทย์นะคะถ้าการเขียนแบบนี้เราเรียกว่าการเขียนโจทย์นะคะประโยคสัญลักษณ์ในแนว อะไรคะเด็กๆรู้จักไหม แบบนี้เรียกว่าแนวนอนนะคะเป็นโจทย์แนวนอนนะคะ5ลบ2เป็นโจทย์แบบแนวนอนนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะว่า5ลบ2ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ5ลบ2มีดอกตาลตะวัน5ดอกลบตัดทิ้งออกไป2ดอกนะคะ เราก็ดูที่ตรงลบ2ในวงกลมนะคะลบ2ก็คือครูทรายจะให้เด็กๆนะคะ ใช้เครื่องหมายกากบาทนะคะแทนการตัดออกไปลบออกไปนะคะเราก็กากบาทอะไรคะ ดอกตาลตะวันออกไปจำนวน2ดอกค่ะเด็กๆเด็กๆกากบาทนะคะครูทรายก็เริ่มกากบาทค่ะ1ดอก2ดอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ดูนะคะว่าเครื่องหมายเท่ากับแล้วให้เด็กๆเติมคำตอบค่ะก็คือดอกไม้ที่เรายังไม่ได้ตัดออกไปนะคะไม่ได้ลบออกไปคือดอกไม้ที่เหลืออยู่ค่ะเหลือดอกทานตะวันทั้งหมดกี่ดอกคะเด็กๆให้เด็กๆนับได้เลยค่ะ1 2 3เราก็จะเหลือดอกทานตะวันทั้งหมด3ดอกค่ะนั่นแหละค่ะคือคำตอบนะคะให้เด็กๆเขียนเลข3อาราบิกลงไปหลังเครื่องหมายเท่ากับได้เลยค่ะ3อาราบิกลงไปหลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ค่ะต่อไปข้อตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะครูทรายมีดอกกุหลาบมาให้เด็กๆค่ะดอกกุหลาบดอกที่1ดอกกุหลาบดอกที่2ดอกกุหลาบดอกที่3ดอกกุหลาบดอกที่4ครูทรายมีดอกกุหลาบ4ดอกค่ะโจทย์ของครูทรายคือ4ลบ1 4 ลบ 1 มีดอกกุหลาบ4ดอก ลบดอกกุหลาบทิ้งไป1ดอก ลบ1ก็คือให้เด็กๆทำยังไงคะ กากบาทดอกกุหลาบทิ้งไป1ดอกค่ะ กากบาทค่ะ ดูนะคะ ลบ1ให้กากบาททิ้งไป1ดอก แล้วหลังเครื่องหมายเท่ากับก็คือให้เรานับจำนวนดอกกุหลาบที่เหลือค่ะ ว่าเหลือดอกกุหลาบจำนวนกี่ดอกนะคะ 1 2 3 เราเหลือดอกกุหลาบ3ดอกนะคะ เราก็เขียนเติมด้วยเลข3อาราบิกลงไปข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ใช่แล้วค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะจะเป็นข้อตัวอย่างในหนังสือนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ ข้อตัวอย่างของเด็กๆในหนังสือนะ มีดอกไม้ทั้งหมดนะคะ ดูนะคะในโจทย์ข้อนี้คือ9 ลบ 2 มีดอกไม้ทั้งหมด9ดอก ลบ2ก็คือ อะไรคะ ลบ2ดูนะคะ ลบ2ก็คือกากบาทดอกไม้ตัดทิ้งไป2ดอกนั่นเองค่ะ กากบาทดอกไม้ออกไป2ดอก แล้วเหลือดอกไม้กี่ดอก เหลือดอกไม้7ดอก เราก็เขียนเติมเลข7อาราบิกลงไป เห็นไหมคะ นี่คือคำตอบนะคะ9 ลบ 2 เท่ากับ7ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มทำของเรากันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันข้อแรกของเรานะคะ เด็กๆคะดูค่ะ โจทย์มีมาว่า7 ลบ 4 เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมครูทรายด้วยนะคะ7 ลบ 4 มีดอกไม้ทั้งหมด7ดอก ลบ 4 คือตัดดอกไม้ทิ้งไป4ดอกค่ะ ลบดอกไม้ทิ้งไป4ดอก เราก็จะใช้เครื่องหมายกากบาทในการตัดทิ้งนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทำยังไงคะ7 ลบ 4 ลบ 4 ก็คือให้เด็กๆกากบาทดอกไม้ทิ้งไป4ดอกค่ะ เด็กๆกากบาทพร้อมครูทรายเลยค่ะ กากบาท1กากบาท2กากบาท3กากบาท4แล้วให้เด็กๆนับดอกไม้ที่เหลือค่ะ แล้วเติมในเครื่องหมายเท่าเติมหลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ในช่องว่างค่ะ ว่าเหลือดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกนะคะ เหลือดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ1 2 3 เหลือดอกไม้3ดอกนะคะ เราก็จะเติมเลข3อาราบิกลงไปค่ะ7 ลบ 4 เท่ากับ3 ต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ดูโจทย์ค่ะ เด็กๆอ่านโจทย์พร้อมครูทรายได้เลยนะคะ7 ลบ 5 7 ลบ 5มีดอกไม้7ดอก ลบดอกไม้ออกไป5ดอกค่ะ ลบ5ให้เด็กๆทำเครื่องหมายกากบาทเหมือนเดิมค่ะ ลบออกไป5ดอกก็คือกากบาทดอกไม้ออกไป5ดอกค่ะ กากบาท1ดอก กากบาท2ดอก กากบาท3ดอก กากบาท4ดอก กากบาท5ดอก กากบาท5ดอกเสร็จแล้วให้เด็กๆนับดอกไม้ที่เหลือค่ะ ว่าเหลือเท่าไหร่ ให้เด็กๆเติมลงในช่องว่างได้เลยค่ะ เหลือดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือดอกไม้2ดอกนะคะ เราเติมเลข2อาราบิกลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อไปเลยนะคะ ดอกกุหลาบค่ะเด็กๆ เรามีดอกกุหลาบทั้งหมดกี่ดอกคะเด็กๆโจทย์ของเราก็คือ8 ลบ 4 8 ลบ 4มีดอกกุหลาบ8ดอก ตัดทิ้งไป4ดอกนะคะ ลบทิ้งไป4ดอก ให้เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายกากบาทตัดดอกกุหลาบทิ้งไป4ดอกค่ะ ลบ4ก็คือกากบาทดอกกุหลาบ4ดอกนะคะ กากบาทเลยค่ะเด็กๆ ดอกที่1กากบาทดอกที่2กากบาทดอกที่3และกากบาทดอกที่4แล้วจากนั้นให้เราทำยังไงคะ นับดอกกุหลาบที่เหลือค่ะ เหลือดอกกุหลาบกี่ดอกคะเด็กๆ1 2 3 4เติมเลข4ลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะเด็กๆ8 ลบ 4เท่ากับ4นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะเด็กๆ มีดอกไม้ทั้งหมด9ดอกนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็คือ9 ลบ 4นะคะ9 ลบ 4ให้เด็กๆทำยังไงคะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะลบ4ก็คือกากบาทดอกไม้ทิ้งไป4ดอกนะคะ เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ1 2 3 4กากบาทดอกไม้ออกไป4ดอกแล้วนะคะ ให้เด็กๆนับดอกไม้ที่เหลือค่ะว่ามีกี่ดอกนะคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 4 5เหลือดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เหลือดอกไม้5ดอกนะคะ ให้เด็กๆเติมเลข5อาราบิกลงไปในช่องว่างเลยค่ะ9 ลบ 4เท่ากับ5ค่ะ เสร็จแล้วต่อไปค่ะเด็กๆในข้อนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้เป็นรูปหัวใจนะคะเด็กๆ มีดอกไม้ทั้งหมด8ดอก โจทย์ก็คือ8 ลบ 2 8 ลบ 2มีดอกไม้8ดอก ลบ 2ตัดทิ้งไป2ดอกค่ะ เราก็เหมือนเดิมนะคะทำเครื่องหมายกากบาทค่ะ ทิ้งดอกไม้ไป2ดอกนะคะ 1ดอก2ดอก แล้วเราก็จะเหลือ6ดอกนะคะ คำตอบก็คือ6ให้เด็กๆเติมเลข6อาราบิกลงไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ดอกไม้มีกี่ดอกคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมีดอกไม้7ดอกนะคะโจทย์ข้อนี้ก็คือ7ลบ1 7ลบ1ลบ1ให้เด็กๆกากบาทดอกไม้1ดอกใช่แล้วค่ะกากบาทเลยค่ะเด็กๆกากบาทดอกไม้1ดอก แล้วให้นับ ดอกไม้ที่เหลือว่ามีกี่ดอกแล้วก็เติมตัวเลขคำตอบลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะนับค่ะเด็กๆ1 2 3 4 5 6เหลือดอกไม้6ดอกค่ะเด็กๆเด็กๆเติมเลข6อาราบิกลงไปได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆคะสำหรับข้อที่เหลือนะคะ ครูทรายจะให้เด็กๆทำเองนะคะฝึกทำด้วยตัวเองนะคะแล้วตอนเปิดเทอมอย่าลืมเอามาส่งคุณครูทรายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบการลบเพียงแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายนะคะ